New Gen Focus ประเด็นเด่นเยาวชนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนที่หนึ่ง พามาติดตามเส้นทางคนพันอาฝีมือแรงงานอาเซียน ความโดดเด่นของแรงงานในไทย ด้านของฝีมือแรงงาน ถือว่าเป็นที่ยอมรับจากต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นด้านบริการ การโรงแรม การท่องเที่ยว และที่เห็นภาพได้อย่างชัดเจนก็คือ เรื่องของงานช่างที่มีความโดดเด่น เป็นที่ยอมรับจากประเทศสมาชิกอาเซียน นายสุภรัตน์รัตนพันธ์หนุ่มนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนครนายก เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนพันอาที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย โดยการคว้ารางวัลเหรียญทองจากสาขาเทคโนโลยีงานเชื่อม ในการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่สิบ ณ กรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนในครั้งนี้ ไทยได้ส่งเยาวชนเข้าร่วมทำการแข่งขันใน ยี่สิบเอ็ด สาขาจากทั้งหมด ยี่สิบห้า สาขา และสามารถทำผลงานได้อย่างดีโดยการคว้ารางวัลมาทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด รางวัล แยกเป็น เจ็ด เหรียญทองใน หก สาขา ซึ่งไทยอยู่ในอันดับที่ สี่ ของการแข่งขัน โดยมีผู้เข้าแข่งขันในอาเซียนรวม สิบ ประเทศ สองร้อยแปดสิบสาม คน เยาวชนที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ทั้ง สี่สิบเอ็ด คน จะถูกนำไปอบรมพัฒนาฝีมือเพิ่ม ก่อนคัดเลือกให้เหลือ ยี่สิบ คน เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติ World Skill ครั้งที่ สี่สิบสาม ที่ประเทศบราซิลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าประเทศไทยหวังกับช่างเชื่อมมากครับ แล้วก็ที่ทำได้คะแนนตามที่อาจารย์ตั้งไว้ในก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันครับ ดีใจที่ทำเต็มที่แล้วผลออกมาดีครับ ช่างเชื่อมไทยนี้ได้รับมาตรฐานครับจากระดับโลกครับ ว่าช่างเชื่อมไทยมีฝีมือและที่ระดับโลกนี้เขายอมรับว่าประเทศไทยนี้มีฝีมือและได้มาตรฐานครับ ตอนที่ผมตัดสินใจนี้ ผมได้เข้าไปพบอาจารย์ที่วิทยาลัยเทคนิคก่อนครับ เข้าไปพูดคุยก่อน แล้วก็ไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่ปีที่แล้วนี้ได้เข้าแข่งขันครับ ผมก็ดูแล้วว่ามันมีคล้ายๆเป็นงานศิลปะดีครับ เพราะว่ามันต้องทำให้สวย แล้วก็ต้องมีสมาธิ มีความละเอียดอย่างนี้ครับ ผมเลยสนใจเลยศึกษามาครับ ก่อนแข่งขันนี้ไม่เยอะครับ ผมเข้าแข่งขันของระดับปวช ระดับภาคครับ ครั้งหนึ่งแล้วก็ระดับประเทศของอาชีวะ แล้วก็เข้าแข่งขันของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ เข้าแข่งขันนี้อาจารย์จะคัดตัวหนึ่ง สอง สามของระดับประเทศครับ เพื่อไปเก็บตัวอีกครั้งหนึ่ง เก็บตัวสามคนเพื่อจะคัดเอาสองคนไปแข่งขัน ในการแข่งขันนี้ก็จะเก็บตัวอยู่หกเดือนครับ หกเดือนนี้ก็จะเก็บตัวอยู่สามคน แล้วก็จะคัดเอาแค่สองคนเพื่อไปแข่งที่ประเทศเวียดนามนะครับ ในเวลาเก็บตัวนี้ก็เก็บหกเดือน หกเดือนนี้ก็จะปฏิบัติงานตามที่ประเทศเจ้าภาพเขากำหนดมาให้ครับ การเตรียมพร้อมร่างกายก็จะออกกำลังกายครับ แล้วก็จะนั่งสมาธิ แล้วก็จะออกไปทำงานนอกสถานที่ครับ เพื่อ เปรียบเสมือนการ ให้เราแข่งจริงไปเจอนอกสถานที่แล้ว ทักษะจะเปลี่ยนไปไหม จิตใจจะนิ่งหรือเปล่าเงี้ยครับก็จะเปลี่ยนไป ให้เราอื่นๆเงี้ยครับสถานที่อื่นๆแล้วก็จะเชิญชวน ช่างเชื่อม มามาดูมาให้ความกดดันนี้ครับว่าเรามีความกดดันไหมเจอคนเยอะๆแล้ว จิตใจจะจะนิ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของอาจารย์เขาให้ครับ ทีนี้ผมได้รับประโยชน์ ได้รับประสบการณ์ได้รับเทคนิคต่างๆที่ ที่ ที่ร่วมกันนี้ก็ได้มีค่าครับ การเข้ามาเรียนช่างเชื่อมนะครับ ถ้าเข้ามาเรียนแล้วไม่ตกงานแน่นอนครับและอนาคต สดใสครับ เพราะถ้าเรามีโอกาสหรือว่าเพื่อนๆมีโอกาสในเข้าการแข่งขันของระดับฝีมือหรือระดับ อาชีวะครับก็ เข้าแข่งขันเลยครับ เพราะว่าอนาคต มีงานทำแน่นอนมี การไฟฟ้ารองรับในการทำงานการไฟฟ้าส่งเรียนและรายได้สูงครับ
การเลือกเรียนด้านอาชีวศึกษาหรือสายอาชีพ นอกจากที่จะเป็นการเรียนในห้องแล้ว ยังได้มีโอกาสลงมือปฏิบัติจริง สร้างประสบการณ์และความชำนาญ ซึ่งความมุ่งมั่นตั้งใจนี้เองที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จเหมือนกับความสำเร็จที่น่าภูมิใจของนายสุภรัตน์ที่สามารถทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ทั้งยังได้แสดงฝีมือให้ต่างชาติเห็นถึงความสามารถของคนไทย เป็นที่ยอมรับจากประเทศอาเซียน